สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะพาชม บวบหอม บวบหอม กินได้ทั้งยอดทั้งดอกแล้วก็ทั้งลูกมันเลย
ไปถ่ายให้ลูกดูดิมีลูกหนึ่งยาวมาก
เดี๋ยวเคจะถ่ายให้ดูลูกมันด้วย นี่ มันขึ้นไปบนยอดกล้วยเลยดูดิแม่เคบอกว่าจะตัดทิ้ง เลยเคบอกว่าอย่าไปตัดทิ้งเพราะว่าเคจะกินยอดมัน ชอบกินมากเลย เพราะว่าเวลาไปต้มแล้วอ่ะมันเป็นบวบหอมไงมันจะหอมมันใบเตยอ่ะเพื่อนๆ หอมมันใบเตยอ่ะ อันนี้ลูกอ่อนมัน ลูกมันจะยาวมากเลยนะยาวเป็นเม็ดๆอ่ะ
ดูน้องมีลูกหนึ่งยาวมากเลย
เดี๋ยวพาให้ดูลูกใหญ่
น้องก็กินได้อยู่
ไอ้ลูกใหญ่ๆยาวมาก
อยู่บ้านเนาะ
เนี่ย วันนั้น แม่เขาเอาไปต้มอ่ะจิ้มกินกับน้ำพริกอ่ะโอ้โหอร่อยมาก ลูกสาวก็ชอบกัน กินหมดเลยอ่ะ กินกันเกลี้ยงเลย อร่อย ดูดิยอดมันก็อ่อนอ่อนดูดิ เอาไปแกงหน่อไม้ ไปใส่แกงหน่อไม้แต่แรกก็กินไม่เป็นหรอก นึกว่ายอดบวบมันกินไม่ได้ แต่นี้เคลียร์ไปดูคลิปคนอีสานอ่ะ เขาไอ้นี่ไง เขาแกงหน่อไม้เขาก็จะใส่ยอดผักคือยอดบวบเนี่ย เขาเรียกว่ายอดผักอ่ะคือยอดบวบเนี่ย เขาเขียนว่า ยอดบวบนี่ กินยอดบวบกินได้ด้วย ต่อจากนั้นเคลียร์ก็ไปเห็นในตลาดเขาขายก็ซื้อเอามากินโอ้โหอร่อยมาก เคลียร์ก็เอามาแกงใส่หน่อไม้นั่นแหละ แกงใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ แล้วก็ทำคลิปไปแล้ว เคยทำคลิปไปแล้ว อร่อยอร่อยมากเลยนี่ไง ลูกยาวมาก เนี่ย ลูกยาวมากดูสิ เนี่ย เอาไปแกงอะไรอะแกงปลานะแกงปลาย่างอะปลาแห้งอะ
เออเขาแก่เลย
ใช่ แม่เห็น <laughs> เคเห็นคนอีสานอ่ะเขาแกงกับปลาแห้งอ่ะเขาแกงเหมือนแม่เคลียแกงเลยอ่ะ แกงเหมือนเลยอ่ะ <laughs> แต่เคลียไม่ชอบกินแกงปลาแห้งปลาย่างอ่ะมันเหม็นเหม็นควันไฟ <laughs> บอกตรงๆเลย มัน แกงปลาย่างอ่ะมันเหม็นควันไฟ ไม่ค่อยกิน เนี่ย ไอ้ลูกนี้กำลังสวยเลยเนี่ยกำลังกินเลยเนี่ยนี่ สวยมาก ดูดิ ดอกมันก็สวยๆดูดิแมงภู่มากินเกสร เนี่ยค่ะเคลียร์พาชม บวบหอมค่ะกินได้ทั้งยอดทั้งดอกแล้วก็ทั้งผล